เมื่อวานนี้เราคุยกันไปเรื่องขุมพลังอาวุธแห่งโลกเสรีนะครับ ได้เห็นภาพเลยว่าอุตสาหกรรมอาวุธสหรัฐเนี่ยกำลังปรับตัวขนาดใหญ่เลยเพื่อรับมือสงครามใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น แต่คำถามสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อะไรล่ะครับที่เป็นเหมือนตัวเร่งที่บีบให้สหรัฐต้องรีบเดินเกมขนาดนี้ วันนี้เราจะลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเจาะลึกต้นตอของความตึงเครียดที่มันขยายวงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็วิเคราะห์กันว่าทำไมจีนกับรัสเซียถึงกำลังเหมือนกับผลักโลกเข้าสู่สมรภูมิใหม่ ในหัวข้อจุดเดือดแห่งใหม่ เจาะยุทธศาสตร์จีนรัสเซียและเดิมพันความมั่นคงในอินโด-แปซิฟิก ไปติดตามกันเลยครับ มาเริ่มกันที่แกนหลักเลยนะครับ ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไร้ขีดจำกัด ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยมันดูเหมือนจะไปไกลกว่าแค่การร่วมมือเฉพาะกิจแล้วนะครับ กลายเป็นแกนอำนาจใหม่เลย ที่แบบตั้งใจจะท้าทายระเบียบโลกที่สหรัฐนำอยู่ชัดเจนมาก
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ถึงจะไม่มีสนธิสัญญาเป็นทางการ แต่ความร่วมมือมันดูแน่นแฟ้นมากในทุกด้านเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ โครงสร้างความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันไม่สมดุลเลย คือเห็นได้ชัดมากๆว่าจีนอยู่ในฐานะหุ้นส่วนอาวุโส
อาวุโสกว่า
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ หลังจากสงครามยูเครนที่ทำให้รัสเซียอ่อนแอลงไปเยอะมาก ทั้งจากการสู้รบเองแล้วก็จากการคว่ำบาตรด้วยทำให้ต้องพึ่งพาจีนหนักมากค่ะ ทั้งเศรษฐกิจทั้งเทคโนโลยีเลย มันเกิดสภาวะที่เรียกว่า ภาวะพึ่งพิงแบบลำดับชั้น หรือ hierarchical dependency นะคะ ซึ่งจีนเป็นฝ่ายที่กลุ่มความได้เปรียบอยู่
หมายความว่ารัสเซียไม่ได้อยู่ในฐานะที่เท่าเทียมกัน แต่ต้องพึ่งจีนเป็นหลักเลยอย่างนั้นหรือครับ
ชัดเจนมากค่ะ ดูจากตัวเลขการค้าก็ได้นะคะ การส่งออกจากจีนไปรัสเซียเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะมาก ประมาณ 70%ได้ค่ะ ในช่วงปี 64ถึง67
โห เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นคือ สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นของที่เรียกว่าสินค้าสองทาง หรือ dual use goods นะคะ
อ๋อ ครับครับ
อย่างพวกไมโครอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนโดรน หรือว่าไนโตรเซลลูโลส ซึ่งของพวกนี้มันจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ต่อการเดินเครื่องอุตสาหกรรมทหาร แล้วก็เศรษฐกิจสงครามของรัสเซีย พูดง่ายๆก็คือ จีนกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยค่ะ ที่คอยหล่อเลี้ยงให้รัสเซียยังยืนอยู่ได้
ครับ
ในขณะที่รัสเซียเองก็ทำหน้าที่คล้ายๆ กับรัฐบริวารเชิงยุทธศาสตร์ คือป้อนพลังงาน วัตถุดิบ หรือแม้แต่บทเรียนทางทหารที่ได้จากสงครามจริงๆ ให้จีน แลกกับเทคโนโลยีแล้วก็สินค้าที่ตัวเองผลิตไม่ได้อะค่ะ
ฟังดูเหมือนจีนกำลังใช้สถานการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์แบบเต็มที่เลยนะครับเนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ สงครามยูเครนเนี่ยถ้าจะเปรียบก็เหมือนห้องทดลองสงครามต้นทุนต่ำสำหรับจีนเลยนะคะ
ห้องทดลอง
ค่ะบนอากาศแฮดปักกิ่งได้สังเกตการณ์เลยว่า ขีดความสามารถทางทหารจริง ๆ ของตะวันตกเป็นยังไง การตอบสนองของพันธมิตรนาโต้เป็นแบบไหน การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมันได้ผลแค่ไหน แล้วก็รูปแบบสงครามข้อมูลข่าวสารยุคใหม่ด้วย ทั้งหมดนี้โดยที่จีนแทบไม่ต้องลงไปเสี่ยงอะไรเองเลยนะคะ ข้อมูลเชิงลึกพวกนี้มีค่ามากๆค่ะ ในการเอาไปปรับปรุงกองทัพ PLA ของเขา แล้วก็ที่สำคัญคือการวางแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดกับไต้หวันได้
พอพูดถึงเรื่องการทหาร ความร่วมมือของสองประเทศนี้ยิ่งดูน่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ซื้อขายอาวุธกันธรรมดาแล้ว มีการซ้อมรบร่วมกันที่แบบใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น แล้วก็ขยายพื้นที่เข้าไปในจุดที่อ่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วย อย่างทะเลจีนตะวันออก หรือใกล้ๆ阿拉สกาเลย
ใช่ค่ะ ใกล้มาก
ที่น่าสังเกตคือ จีนได้รับเชิญเข้าร่วมซ้อมรบภายใต้กองบัญชาการยุทธศาสตร์รัสเซียด้วย ปกติอันนี้เป็นวงเฉพาะของอดีตโซเวียตไม่ใช่หรอครับ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับตรงนี้
มันบอกถึงความต้องการที่มากกว่าแค่การแสดงพลังนะคะ คือเขากำลังสร้างความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันได้จริง ๆ หรือที่เรียกว่า interoperability นะคะ
ครับ หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะต้องรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันจริงๆ
โห
แต่ที่น่ากังวลกว่านั้น แล้วก็เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะคะ คือรายงานล่าสุดจากสถาบัน RUSI ที่ชี้ว่ารัสเซียกำลังให้ความช่วยเหลือจีนแบบเจาะจงเลย ในการเตรียมการสำหรับการรุกรานไต้หวัน โดยเฉพาะในมิติของการส่งกำลังทางอากาศ
ช่วยเหลือเตรียมการรุกรานไต้หวันเลยเหรอครับ โห นี่มันฟังดูยกระดับความร่วมมือไปเอกขั้นที่อันตรายมากเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ขายอาวุธยุทโธอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ แต่มันคือการถ่ายทอดเทคโนโลยี และก็ยุทธวิธีที่ออกแบบมาเพื่อแก้โจทย์ที่ยากมากๆ อย่างหนึ่งของจีนเลย คือการยกพลขึ้นบกทางอากาศขนาดใหญ่ ภายใต้การต่อต้านที่รุนแรงนะคะ รายงานของ USRI ชี้ไปที่ความช่วยเหลือ 3 ส่วนหลักๆ ที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือระบบพลร่มดาวโนโลโยตค่ะ ระบบนี้พิเศษตรงที่ว่าทหารสามารถโดดร่มจากที่สูงมากๆ ได้ถึง 8,000 เมตร แล้วก็ร่อนเข้าหาเป้าหมายได้ไกลถึง 80 กิโลเมตร
80 กิโลเมตร
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพหน่วยรบพิเศษที่เหมือนมนุษย์เครื่องร่อนนะคะ ถูกส่งมาจากเครื่องบินที่อยู่นอกระยะตรวจจับของไต้หวันเลย แล้วก็แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่สำคัญแบบเงียบๆ ก่อนที่การโจมตีหลักจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ อันนี้คือความสามารถในการแทรกซึมขั้นสูงมากๆค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือการจัดหายานเกราะที่ส่งลงทางอากาศได้มูลค่ากว่า 210 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
ครับ
ก็จะมีพวกยานเกราะเบาสะเทินน้ำสะเทินบกหลายสิบคัน ปืนใหญ่อัตราจรต่อสู้รถถัง แล้วก็ยานเกราะลำเลียงพล ทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาให้ส่งลงจากเครื่องบินได้ แล้วก็สามารถสร้างหัวหาดทางอากาศอยู่ Airheads ได้เร็วมากๆ เช่นเข้าไปยึดพื้นที่เปิดโล่งใกล้ท่าเรือหรือสนามบินสำคัญ เพื่อเปิดทางให้กำลังเสริมตามมาได้ แล้วก็อย่างที่ 3 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ขายของแต่เป็นการสอนด้วย
สอนด้วย
ค่ะ รัสเซียตกลงที่จะฝึกนักบินแล้วก็เจ้าหน้าที่บังคับบัญชาของจีน เกี่ยวกับการปฏิบัติการพลร่มขนาดใหญ่เลย รวมถึงการปรับปรุงระบบสื่อสาร ระบบควบคุมของยุทโธปกรณ์พวกเนี้ยให้เข้ากับระบบบัญชาการของจีน แล้วยังตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในจีนอีกนะคะ นี่คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปฏิบัติการจริง ๆ เลย ไม่ใช่แค่ตัวฮาร์ดแวร์
ฟังดูเป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับสำหรับรัสเซีย อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังที่ทำให้มอสโกยอมทำถึงขนาดนี้ครับ
แรงจูงใจชัดเจนเลยค่ะ คือการสร้างปัญหา 2 แนวรบ หรือ two front problem ให้กับสหรัฐ แบบให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ คือทรัพยากรทางทหารระดับสูงของสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะพวกเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เนี่ย มันมีจำกัดนะคะ การที่จีนมีศักยภาพที่น่าเชื่อถือในการคุกคามไต้หวันได้เนี่ย มันจะบีบให้สหรัฐต้องแบ่งทรัพยากรจำนวนมากมาที่อินโดแปซิฟิก
ครับ
ซึ่งก็จะช่วยลดแรงกดดันต่อรัสเซียในสมรภูมิยุโรปได้โดยตรงเลย ในสภาวะที่รัสเซียกำลังติดหล่มในยูเครน การเคลื่อนไหวแบบนี้ก็เลยเป็นการลงทุนทางยุทธศาสตร์ที่คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะ
นอกจากเรื่องการทหารแล้วนะครับ ในเวทีการทูตแล้วก็สงครามเรื่องเล่าหรือ narrative เนี่ยเขาก็ดูจะประสานเสียงกันดีมากๆเลย
เข้มข้นไม่แพ้กันเลยค่ะ เราจะเห็นการประสานท่าทีในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC นะคะ การร่วมกันผลักดันสถาบันทางเลือกอย่างกลุ่ม BRICS
ครับ กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่
ใช่ค่ะ หรือองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ SCO เพื่อรวบรวมกลุ่มประเทศ Global South มาท้าทายระบบโลกที่สหรัฐนำอยู่ รวมถึงความพยายามลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ด้วย จีนเองก็พยายามนำเสนอข้อริเริ่มความมั่นคงโลก หรือ GSI ของตัวเองเป็นทางเลือก แล้วทั้งคู่ก็มักจะสร้างเรื่องเล่าร่วมกันที่แบบโทษว่านาโต้กับตะวันตกนั่นแหละ คือต้นเหตุของความขัดแย้งต่างๆ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าสมรภูมิเรื่องเล่าหรือ narrative battlefield นะคะ เป้าหมายก็เพื่อบ่อนทำลายความชอบธรรมของพันธมิตรที่สหรัฐนำอยู่นั่นเองค่ะ
แต่ถึงจะดูร่วมมือกันเหนียวแน่นขนาดนี้นะครับคำว่าไร้ขีดจำกัดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีขีดจำกัดจริง ๆ อยู่บ้างไหมครับ มีรอยร้าวอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็สำคัญมากด้วยนะคะ อย่างแรกเลยคือ นี่ไม่ใช่พันธมิตรตามสนธิสัญญาแบบนาโตที่มีข้อผูกพันทางกฎหมายว่าต้องช่วยป้องกันกัน
ครับ
จีนยังคงรักษาความยืดหยุ่นทางยุทธศาสตร์ไว้อยู่ คือไม่ต้องการถูกลากเข้าไปพัวพันในความขัดแย้งของรัสเซียโดยอัตโนมัตินะคะ อย่างที่สองคือความไม่ไว้วางใจกันลึกๆ ที่มีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวที่อาจจะไม่ได้ตรงกันทั้งหมด ยังมีประเด็นเรื่องที่จีนถูกกล่าวหาว่าลอกเลียนแบบเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซียด้วย อย่างที่บริษัท Rostec ของรัสเซียเคยอ้างว่าเจอตั้ง 500 กรณีในช่วง 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ดังนั้นคำว่าไร้ขีดจำกัดอาจจะเป็นเหมือนคำประกาศเจตนารมณ์ทางการเมืองมากกว่า ที่มุ่งเป้าไปที่ศัตรูร่วมคือสหรัฐมากกว่า จะเป็นข้อผูกมัดจริง ๆ ในทางปฏิบัตินะคะ ความร่วมมือจะดำเนินต่อไป ตราบเท่าที่ยังเป็นประโยชน์ต่อผลประโยชน์แห่งชาติของจีน แต่ปักกิ่งก็จะสงวนสิทธิ์ในการตีตัวออกห่างเมื่อจำเป็นเสมอค่ะ
อาครับเราเห็นภาพความสัมพันธ์จีนรัสเซียที่ซับซ้อนมากๆแล้ว ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงกันดูนะครับว่าพลวัตที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะสงครามในยูเครนเนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงภูมิภาคอินโดแปซิฟิกของเรายังไงบ้าง ดูเหมือนแนวคิดเรื่องความมั่นคงระหว่างสมรภูมิที่เชื่อมโยงกันหรือ Interlinked Theater Security นี่มันชัดเจนขึ้นทุกวันเลยนะครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สงครามยูเครนเนี่ยเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเลยที่ส่งบทเรียนราคาแพง ตรงมาถึงอินโดแปซิฟิกเลยค่ะ อย่างแรกคือมันแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่น่าทึ่งของยุทธวิธีแบบอสมมาตรนะคะ ยูเครนใช้โดรนราคาถูก ขีปนาวุธต่อต้านเรือ ยุทธวิธีแบบกองโจร สร้างความเสียหายให้กองทัพรัสเซียที่ใหญ่กว่าได้เยอะมาก
ครับ ใช่เลย
นี่การตอกย้ำความถูกต้องของแนวทางยุทธศาสตร์เม่น หรือ Porcupine Strategy ที่ไต้หวันหรือฟิลิปปินส์กำลังพยายามพัฒนาอยู่ คือเน้นสร้างความเจ็บปวดให้ผู้รุกรานจนไม่คุ้มที่จะบุกนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สงครามที่ยืดเยื้อเนี่ยยังสะท้อนความสำคัญมาก ๆ เลยของคลังสรรพาวุธ แล้วก็ฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ต้องเข้มแข็งทำให้เราเห็นการตื่นตัวครั้งใหญ่เลย ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวันต่างก็เพิ่มงบประมาณกลาโหมกันแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
อืม ครับ
แต่ผลกระทบที่อาจจะสำคัญที่สุดนะคะ น่าจะเป็นเรื่องจิตวิทยา คือสงครามยูเครนเหมือนเป็นสัญญาณปลุกให้ตื่นหรือ strategic awakening เลยค่ะ
สัญญาณปลุกให้ตื่น
ใช่ค่ะ มันทำให้ภัยคุกคามจากการรุกรานของรัฐอำนาจนิยมกลายเป็นเรื่องจริงจัง จับต้องได้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำราอีกต่อไป สิ่งนี้มันทลายความนิ่งนอนใจที่เคยมี แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ อย่างการที่ญี่ปุ่นทบทวนนโยบายสันติภาพหลังสงครามโลก หรือการที่ฟิลิปปินส์หันกลับไปกระชับสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ดูเหมือนทางฝั่งยุโรปเองก็ตระหนักถึงความเชื่อมโยงนี้อย่างลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ การที่จีนให้การสนับสนุนรัสเซียเนี่ยไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม มันทำให้ยุโรปมองว่าจีนก็เป็นส่วนหนึ่งของภัยคุกคามความมั่นคงของเขาไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ผู้นำยุโรปแล้วก็นาโต้กล่าวชัดเจนเลยนะคะว่า ความมั่นคงในยุโรปกับอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน การที่จีนช่วยพยุงเศรษฐกิจสงครามของรัสเซีย ก็เท่ากับยืดเยื้อสงครามในยุโรปไปด้วย
ครับ
เราก็เลยเห็นการส่งกำลังทหารของชาติยุโรป อย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี มาซ้อมรบในอินโดแปซิฟิกบ่อยขึ้นนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่มาแสดงความเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าของตัวเองในภูมิภาคนี้ด้วย แล้วก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงเผื่อว่านโยบายสหรัฐในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไป แล้วประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่นะคะ คือสหรัฐยังเป็นผู้ค้ำประกันความมั่นคงหลักในทั้งสองสมรภูมิ แต่ทรัพยากรระดับสูงทั้งเรือรบ เครื่องบิน ระบบข่าวกรองเนี่ยมันมีจำกัดนะคะ
อืม ใช่ครับ
การเกิดวิกฤตการณ์ใหญ่ในสมรภูมิหนึ่ง ย่อมส่งผลกระทบต่อความพร้อมในอีกสมรภูมิหนึ่งอย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทั้งจีนและรัสเซียต่างก็เข้าใจจุดอ่อนนี้ดี แล้วก็พยายามใช้ประโยชน์ด้วยการสร้างปัญหาสองแนวรบ ให้สหรัฐต้องพะวงอยู่ตลอดเวลา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการประสานงานที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างนาโตกับพันธมิตรหลักในเอเชียแปซิฟิกอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือกลุ่ม AP4 เนี่ยถึงกลายเป็นความจำเป็นทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
และแน่นอนครับว่าจุดศูนย์กลางของความตึงเครียดทั้งหมดในอินโดแปซิฟิกก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ประเด็นไต้หวัน ดูเหมือนว่าสำหรับปักกิ่งแล้ว เรื่องนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ข้อพิพาทเรื่องดินแดน แต่ผูกโยงอยู่กับความชอบธรรมของพรรคคอมมิวนิสต์ และก็อุดมการณ์การฟื้นฟูชาติจีนอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ มันเป็นประเด็นที่อยู่ในใจกลางของความชอบธรรมในการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลย วาทกรรมของผู้นำจีนโดยเฉพาะสีจิ้นผิงนะคะ ชัดเจนมากว่าการรวมชาติกับไต้หวันเป็นความต้องการทางประวัติศาสตร์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการบรรลุเป้าหมายการฟื้นฟูชาติ
อืม
การที่ยังรวมชาติไม่สำเร็จเนี่ยถูกมองเป็นเหมือนบาดแผลที่ต้องได้รับการเยียวยา การผูกโยงเรื่องนี้เข้ากับมรดกทางการเมืองส่วนตัวของผู้นำทำให้พื้นที่สำหรับการประนีประนอมมันเหลือน้อยลงไปทุกทีเลยค่ะ แม้นโยบายอย่างเป็นทางการจะยังพูดถึงการรวมชาติอย่างสันติเป็นทางเลือกแรกนะคะ แต่ก็ย้ำเสมอว่าจะไม่ละทิ้งการใช้กำลัง โดยให้เหตุผลว่ามีไว้เพื่อรับมือกับการแทรกแซงจากภายนอก ซึ่งก็หมายถึงสหรัฐโดยในนะคะ แล้วก็กลุ่มพลังแบ่งแยกดินแดนไต้หวันจำนวนน้อย การวางเงื่อนไขแบบนี้เป็นการสร้างความชอบธรรมล่วงหน้าสำหรับการใช้กำลังทหารหากจำเป็นทำให้สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันเปราะบางมากๆค่ะ แล้วก็พร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา
ท่ามกลางการเผชิญหน้าของมหาอำนาจ แล้วก็จุดเดือดที่ไต้หวันนะครับ กลุ่มประเทศอาเซียนที่อยู่ตรงกลางทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็ท้าทายอย่างยิ่งเลยนะครับ แม้จะพยายามรักษาความเป็นศูนย์กลาง แล้วก็เอกราชทางยุทธศาสตร์เอาไว้ แต่ดูเหมือนทั้งการแข่งขันภายนอก แล้วก็ความแตกแยกภายในกำลังบั่นทอนบทบาทนี้ลงไปเรื่อยๆ เลย
ใช่เลยค่ะคำว่าเอกราชทางยุทธศาสตร์หรือ strategic autonomy เนี่ยนะคะ กลายเป็นเหมือนสมรภูมิทางความคิดไปแล้วค่ะ
สมรภูมิทางความคิด
ค่ะ คือในมุมมองของอาเซียนส่วนใหญ่ มันหมายถึงการไม่เลือกข้างชัดเจน การป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging ด้วยการคบค้ากับทุกฝ่าย แล้วก็การรักษาบทบาทนำในเวทีพหุภาคีที่ตัวเองริเริ่ม เช่นการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกหรือ EAS เพื่อป้องกันไม่ให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาครอบงำภูมิภาค แต่ในมุมมองของจีน การส่งเสริมคำนี้กลับมีนัยยะที่ต่างออกไปนะคะ คือการชักจูงให้อาเซียนกีดกันอิทธิพลของมหาอำนาจภายนอก ซึ่งส่วนใหญ่ก็หมายถึงสหรัฐ เพื่อสร้างเอเชียที่บริหารโดยชาวเอเชีย ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว จีนมองว่าตัวเองควรมีบทบาทนำ นี่คือตัวอย่างของสงครามแนวคิดหรือ conceptual warfare นะคะ ที่มหาอำนาจพยายามช่วงชิงความหมายของคำศัพท์ทางการทูตให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายตัวเองค่ะ
แต่ปัญหาคืออาเซียนเองก็ดูเหมือนจะไม่มีเอกภาพภายในอย่างแท้จริงนะครับ โดยเฉพาะในประเด็นอ่อนไหวอย่างทะเลจีนใต้ การยึดมั่นในหลักฉันทามติทำให้การแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อการกระทำของจีน มันเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กลไกฉันทามติที่ทุกประเทศต้องเห็นพ้องต้องกันเนี่ย กลายเป็นจุดอ่อนไปเลย เมื่อมีสมาชิกบางประเทศ อย่างเช่นกัมพูชาหรือลาว ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด แล้วก็พึ่งพิงจีนทางเศรษฐกิจการเมืองสูงทำให้ยากที่จะมีมติร่วมที่ขัดแย้งกับผลประโยชน์ของจีนได้
อืม ครับ
มันก็เลยส่งผลให้เกิดการแบ่งขั้วโดยพฤตินัยภายในอาเซียน เราจะเห็นกลุ่มที่เอนเอียงไปทางสหรัฐชัดเจน อย่างฟิลิปปินส์ภายใต้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ที่เปิดรับฐานทัพสหรัฐเพิ่ม แล้วก็ท้าทายจีนในทะเลจีนใต้ หรือเวียดนามที่พยายามถ่วงดุลจีนมาตลอด กลุ่มที่เอนเอียงไปทางจีนชัดเจน ก็เช่น กัมพูชา ลาว แล้วก็กลุ่มใหญ่ที่พยายามอย่างยิ่ง ที่จะป้องกันความเสี่ยง รักษาสมดุลอย่างสิงคโปร์ อินโดนีเซียหรือไทย ที่ต้องการเศรษฐกิจที่ดีกับจีน แต่ก็ยังพึ่งพาสหรัฐด้านความมั่นคง
ครับ
ความแตกต่างพวกนี้ทำให้มุมมองอาเซียนที่เป็นเอกภาพเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่จริงเลยค่ะ อาเซียนก็เลยกลายเป็นเหมือนเวทีหรือสนามแข่งขันอิทธิพลของมหาอำนาจ มากกว่าจะเป็นกลุ่มก้อนที่เหนียวแน่นแล้วก็กำหนดทิศทางตัวเองได้จริง
ศูนย์กลางของอาเซียนยังไงบ้างครับ
ๆ ส่งผลโดยตรงแล้วก็ชัดเจนเลยค่ะ การผงาดขึ้นของกลุ่มที่เรียกว่าพหุภาคีนิยมขนาดเล็กหรือ minilateralism เหล่านี้นะคะ มันสะท้อนให้เห็นว่ามหาอำนาจหรือแม้กระทั่งบางประเทศในภูมิภาคเอง มองว่าอาเซียนอาจจะไม่มีประสิทธิภาพหรือความรวดเร็วพอที่จะรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่ซับซ้อน แล้วก็เร่งด่วนในปัจจุบันได้
อ๋อครับ
กลุ่มเล็กๆ พวกนี้มีความคล่องตัวกว่า ตัดสินใจดำเนินการได้เร็วกว่า แล้วก็มักจะดำเนินงานคู่ขนานไป หรือบางครั้งก็ข้ามกลไกของอาเซียนไปเลย นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสถาปัตยกรรมความมั่นคงในภูมิภาคนะคะ จากเดิมที่เคยยึดอาเซียนเป็นศูนย์กลาง หรือ ASEAN centric เนี่ยกำลังกลายเป็นเครือข่ายความร่วมมือที่ซ้อนทับกันหลายรูปแบบมากขึ้น
อืม
แม้ว่ากลุ่มเหล่านี้จะยังให้เกียรติอาเซียนในเชิงวาทกรรมนะคะ แล้วก็บอกว่าจะสนับสนุนความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขากำลังสร้างโครงสร้างคู่ขนานขึ้นมา ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้อาเซียนถูกผลักไปอยู่ชายขอบ เหลือบทบาทแค่ด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม หรือการทูตเชิงพิธีการไป ในขณะที่การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ กลับไปเกิดขึ้นในเวทีอื่นนอกอาเซียนค่ะ
ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะถูกลดทอนบทบาทลงด้วย มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่จับต้องได้อะไรบ้างครับ โดยเฉพาะสำหรับอาเซียนเองที่จะช่วยให้สามารถปรับตัว รับมือ แล้วก็รักษาความสำคัญของตัวเองไว้ได้ในสภาพแวดล้อมใหม่นี้ครับ
ค่ะสำหรับอาเซียนในภาวะแบบนี้นะคะ มีข้อเสนอแนะสำคัญ 3 ประการที่ควรพิจารณาอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ประการแรกนะคะ อาเซียนจำเป็นต้องสร้างนิยามใหม่ให้ความเป็นศูนย์กลางค่ะ ที่เน้นผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการ ต้องกล้าที่จะก้าวข้ามการทำงานแบบเดิมๆ ที่เน้นฉันทามติจนบางครั้งนำไปสู่ภาวะชะงักงัน
ครับ
โดยอาจจะต้องพัฒนากลไกภายในที่เล็กกว่า และคล่องตัวกว่า เช่นการจัดตั้งกลุ่มเฉพาะกิจของประเทศสมาชิกที่เต็มใจ หรือ Coalitions of the Willing เพื่อจัดการกับประเด็นความมั่นคงเร่งด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติความมั่นคงทางทะเล ซึ่งเป็นจุดเปราะบางร่วมกัน เป้าหมายคือต้องแสดงให้โลกเห็นว่าอาเซียนยังคง relevant และมีประสิทธิภาพ effective ในการจัดการปัญหา ไม่ใช่เป็นแค่เวทีประชุมหารือเท่านั้นนะคะ ประการที่ 2 คือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในค่ะ อาเซียนต้องกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจภายในกลุ่ม ให้ลึกซึ้ง เชื่อมโยงกันมากขึ้น เพื่อลดระดับการพึ่งพิงทางเศรษฐกิจต่อมหาอำนาจภายนอก ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือสหรัฐมากเกินไป
อืมอืม
นอกจากนี้ควรพิจารณาส่งเสริมโครงการด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศร่วมกัน ในหมู่สมาชิกที่มีศักยภาพ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากภายนอก แล้วก็สร้างความผูกพันทางยุทธศาสตร์ภายในกลุ่มให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ประการสุดท้ายซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการสื่อสารด้วยเสียงที่ชัดเจนและเป็นเอกภาพมากขึ้น ในประเด็นที่สามารถตกลงร่วมกันได้ อาเซียนควรสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเปิดเผย ทั้งต่อปักกิ่งและวอชิงตัน ถึงเส้นแดงร่วมกันของภูมิภาคที่ไม่ควรมีฝ่ายใดล้ำเส้น
ครับ ต้องชัดเจน
ใช่ค่ะ รวมถึงระบุผลที่จะตามมา consequences หากมีการกระทำใด ๆ ที่บ่อนทำลายเสถียรภาพและความเป็นระเบียบในภูมิภาค ความชัดเจนและความเป็นเอกภาพ แม้จะเกิดขึ้นได้แค่บางประเด็นนะคะ จะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองของอาเซียน แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะถูกมองข้าม หรือถูกปฏิบัติเหมือนเป็นแค่ตัวแสดงประกอบบนเวทีของมหาอำนาจค่ะ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือภาพใหญ่ของสมรภูมิที่เชื่อมโยงกันนะครับ ทั้งอินโดแปซิฟิกและยุโรปตะวันออก ที่ทุกการขยับหมากระหว่างรัสเซียจีนและชาติตะวันตก อาจเปลี่ยนสมดุลของโลกได้ในพริบตาเลยทีเดียว แล้วผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าโลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคสงครามใหม่จริงหรือไม่ หรือว่ายังพอมีหนทางที่จะรักษาสมดุลไว้ได้อยู่ ลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้นะครับ เราอยากฟังมุมมองของทุกท่านจริง ๆ ครับ และวันนี้ก็ครบรอบ 1 เดือนพอดีเลยนะครับ ที่ทางเราได้ผลิตบทวิเคราะห์ แล้วก็นำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ก็หวังว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านใดชื่นชอบ หรือเพิ่งเข้ามาติดตามเป็นครั้งแรก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ